สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาออกแบบ Template ด้วยโปรแกรม Canva กันนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์ว่า Canva ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์ canva.com นะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาที่โปรแกรม Canva แล้วให้นักเรียนไปที่มุมขวามือนะคะ คลิกที่สร้างงานออกแบบค่ะ เลือกงานนำเสนอเพื่อการศึกษานะคะ เราจะได้หน้าต่างการทำงานในลักษณะนี้นะคะ ซ้ายมือค่ะจะเป็นเมนูในการทำงานของเรานะคะ ให้นักเรียนไปที่แม่แบบค่ะ เลือกแม่แบบให้ตรงกับลักษณะงานที่เราจะนำเสนอข้อมูลนะคะ เมื่อเราได้แม่แบบแล้วให้นักเรียนคลิกเข้าไปในแม่แบบ แล้วเลือก Template ที่นักเรียนต้องการค่ะ เมื่อนักเรียนเลือก Template ที่นักเรียนต้องการแล้วนะคะ เราจะมาทำการแก้ไขข้อความและปรับแต่ง Template ของเรากันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ข้อความ และทำการแก้ไขข้อความได้เลยค่ะ เราทำการแก้ไขข้อความนะคะ ข้อความเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ค่ะ เลือกฟอนต์ที่นักเรียนต้องการนะคะ ฟอนต์ตัวอักษรนะคะ สามารถลดขนาด เพิ่มขนาด แล้วก็เปลี่ยนสีข้อความนะคะ เลือกเป็นตัวหนาหรือว่าตัวเอียงค่ะ จัดกลางนะคะ ทีนี้เราใส่เอฟเฟกต์ให้ข้อความค่ะ ใส่เป็นตัวมีเงา มียกลอยนะคะ นักเรียนสามารถเลือกลักษณะเอฟเฟกต์ได้เลยนะคะ จากนั้นเราสามารถทำให้ข้อความเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะคะ เราไปคลิกไปที่เคลื่อนไหวนะคะในลักษณะนี้นะคะ เลือกลักษณะการเคลื่อนไหวได้เลยนะคะลำดับต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนรูปภาพค่ะ รูปภาพถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เรากด delete ค่ะ ทิ้งได้เลยค่ะ แล้วเราจะทำการเลือกรูปภาพนะคะ โดยการไปที่องค์ประกอบค่ะ เราสามารถเลือกรูปภาพที่องค์ประกอบนะคะ มีหลายลักษณะนะคะ มีภาพประกอบ มีการ์ตูน มีกรอบ มีพื้นหลังนะคะ นักเรียนสามารถเลื่อนดูนะคะ เลือกรูปภาพที่ตรงกับลักษณะงานของเรานะคะ ถ้าในองค์ประกอบไม่มีรูปภาพที่เราต้องการ เราสามารถไปดาวน์โหลดมาใหม่ได้ค่ะ ไปที่อัปโหลดค่ะ แล้วไปที่อัปโหลดสื่อนะคะ เลือกอุปกรณ์นะคะ ที่เราเก็บรูปภาพไว้ แล้วทำการดาวน์โหลดรูปภาพลงมาไว้ใน Canva นะคะ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราคลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะคะ รูปภาพจะมาปรากฏที่ หน้าจอการทำงานของเรานะคะ ทีนี้จะติดพื้นหลังสีขาวมานะคะ เราเลือกที่แก้ไขรูปภาพค่ะ แล้วเลือกเครื่องมือลบพื้นหลังนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ นำรูปภาพนะคะ เลื่อนไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาดูค่ะ กรอบรูปภาพหรือกรอบข้อความตรงนี้นะคะ เราสามารถขยายหรือว่าลดให้มีขนาดใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงได้นะคะ ตามลักษณะนี้นะคะ เพียงแค่เรานะคะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ให้เป็นลูกศรสองทิศทางเนี่ยเราสามารถย่อเข้าแล้วก็ขยายออกได้ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราต้องการรูปภาพเราให้ไปอยู่ในกรอบรูปภาพแทนที่ของต้นฉบับนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างที่รูปภาพค่ะ และเลื่อนรูปภาพไปไว้ในกรอบเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพของเราแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนภาพพื้นหลังค่ะ เราคลิกที่ภาพพื้นหลังนะคะ แล้วไปที่เมนูซ้ายมือนะคะ เลือกพื้นหลังนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนรูป เปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนได้ทั้งสี แล้วก็ รูปภาพ ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราได้ภาพพื้นหลังที่เราต้องการ แล้วนะคะ ทีนี้เราต้องการเพิ่มหน้า เราคลิกที่เพิ่มหน้าด้านล่างเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มหน้านะคะ เราก็ไปที่แม่แบบ แล้วก็ทำการเพิ่มหน้าเข้าไปนะคะ เพิ่มหน้า template เข้าไป เราต้องการหน้า template กี่หน้านะคะ เราก็กดเพิ่มหน้า และโดยการไปเลือกที่แม่แบบนะคะ แล้วเราก็ไปเลือก template ที่เราต้องการนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำการเปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนรูปภาพ ให้เหมาะสมกับลักษณะงานที่นักเรียนจะนำเสนอนะคะ เมื่อเราสร้าง template เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการดาวน์โหลดไปใช้งานนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ดาวน์โหลด มุมด้านขวาบนนะคะ ให้นักเรียนเลือกไฟล์นะคะ ถ้าเป็นรูปภาพธรรมดาไม่มีการเคลื่อนไหว เราก็จะเลือกเป็น PNG กับ JPG นะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เราทำ template ของเราเป็นลักษณะของวิดีโอหรือ MP4 นะคะ เราก็ต้องคลิกที่วิดีโอหรือ MP4 นะคะ จากนั้นเราทำงานไว้ทั้งหมด 3 หน้านะคะ เราจะทำการดาวน์โหลดทั้ง 3 หน้าเลยหรือไม่นะคะ ถ้าเราจะดาวน์โหลดทั้ง 3 หน้าเลยเราก็คลิกถูก ตรงนี้นะคะ แต่ในที่นี้นะคะครูจะดาวน์โหลดแค่เพียงหน้าที่ 1 หน้าเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าอื่นครูก็จะเอาเครื่องหมายถูกออก จากนั้นให้นักเรียนเลือกคำว่าเสร็จแล้วนะคะ และทำการดาวน์โหลด เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะได้ Template ที่มีลักษณะตรงกับความต้องการของนักเรียนไปใช้ในการนำเสนอข้อมูลแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้หน้าปกที่สวยงาม เหมาะกับงานนำเสนอของนักเรียนแล้วนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.